สวัสดีเจ้ามาปะกับรายการเสียงตามสายและรายการข่าว BK News จากเทศบาลตำบลบ้านกลาง วันนี้มาออกอากาศในวันอังคารที่ ห้า เดือนมีนาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันนี้ตรงกับแฮม สิบ ค่ำเดือน ห้า เหนือนะเจ้า ก็หลังจากที่เฮาบ่ได้ปะกันเมินนะเจ้าวันนี้ก็มีข่าวสารนะเจ้าที่จะมาประชาสัมพันธ์บอกกล่าวให้กับทุกๆท่านนะเจ้าได้รับทราบกันนะเจ้า ขออนุญาตเริ่มต้นกันที่ข่าวกิจกรรมของทางเทศบาลตำบลบ้านกลางนะเจ้า ในสัปดาห์นี้และก็สัปดาห์หน้านะเจ้าก็จะมีโครงการออก พบปะกับพี่น้องประชาชนนะเจ้าซึ่ง การจัดโครงการในครั้งนี้ก็ภายใต้ชื่อโครงการเทศบาลตำบลบ้านกลางพบประชาชนนะเจ้าก็จัดขึ้นระหว่างวันที่ เจ็ด ถึงวันที่ สิบห้า มีนาคมนะเจ้าในส่วนของกิจกรรมต่างๆในการออกไปพบปะกับพี่น้องประชาชนในครั้งนี้นะเจ้าหมู่บ้านแรกนะเจ้าหมู่บ้านที่จะออกในวันที่ เจ็ด มีนาคมนี้นะเจ้า ช่วงเช้าก็คือเริ่มตั้งแต่ เก้าโมงเป็นต้นไปนะเจ้าจะออกไปพบปะกับพ่อแม่พี่น้องที่บ้านร่องเศร้าหมู่ที่ เจ็ด ที่บริเวณอาคารอเนกประสงค์วัดร่องเศร้านะเจ้า ส่วนช่วงมะตอนนะเจ้าก็จะไปที่บ้านสิงเคิ่งคอกวัวนะเจ้าช่วงเวลาตั้งแต่บ่ายโมงเป็นต้นไปจนถึงบ่ายสี่โมงเกิ่งนะเจ้าที่บริเวณศาลาอเนกประสงค์ของวัดสิงเคิ่งนะเจ้าสองหมู่บ้านนี้จะออกในวันพฤหัสบดีนะเจ้า ส่วนอาทิตย์หน้านะเจ้าอาทิตย์หน้าก็ วันที่ สิบเอ็ดนะเจ้าสิบเอ็ด มีนาคมช่วงเช้าจะเป็นคิวของทางบ้านประตูโขงนะเจ้าที่บริเวณศาลาอเนกประสงค์ประจำหมู่บ้าน ช่วงมาตอนวันที่ สิบเอ็ดนะเจ้าบ้านสันปะฝ้ายหนองเป็ดนะเจ้าที่ศาลาอเนกประสงค์วัดสันปะฝ้าย วันที่ สิบสอง มีนาคมนะเจ้า ช่วงเช้าที่ บ้านแม่ยากฝ้ายคำแลนนะเจ้าที่ศาลาอเนกประสงค์วัดแม่ยากส่วนช่วงบ่ายนะเจ้าบ้านตาล้อสีคำที่บริเวณศาลาอเนกประสงค์หอกระจายข่าว วันที่ สิบสาม มีนาคมนะเจ้า ช่วงเช้าบ้านสีชุมนะเจ้าที่ศาลาในวัดเลยนะเจ้าแล้วก็ช่วงบ่ายหมู่เก้าบ้านกลางนะเจ้าที่ศาลาอเนกประสงค์ วันที่สิบสี่นะเจ้าสิบสี่มีนาคมช่วงเจ้านะเจ้าวัด ที่บ้านบ้านพญาภาพนะเจ้าช่วงเจ้าบ้านพญาภาพไปที่ศาลาอเนกประสงค์ข้างวัดนะเจ้าแล้วก็ช่วงมะตอนบ้านแจ่มพัฒนาหมู่ที่สิบสองนะเจ้าที่ศาลาอเนกประสงค์ประจำหมู่บ้าน แล้วก็วันสุดท้ายก็คือวันที่สิบห้ามีนาคมนะเจ้าช่วงเจ้าที่ บ้านหอชัยนะเจ้าบริเวณศาลาอเนกประสงค์ประจำหมู่บ้านช่วงมะตอนบ้านขี้เหล็กหมู่ที่สามภายในศาลาของวัดขี้เหล็กนะเจ้า ก็โครงการเทศบาลตำบลบ้านกลางพบประชาชนประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในครั้งนี้ก็จะมีหน่วยงานของทางเทศบาลนะเจ้าที่ได้ออกไปพบปะกับพี่น้องประชาชนมีตึงสำนักปลัดนะเจ้าก็จะมีเรื่องของการร้องเรียนร้องทุกข์นะเจ้าการให้บริงานการให้บริการงานทะเบียนราษฎร์นะเจ้า กองยุทธศาสตร์และงบประมาณนะเจ้าก็จะไปแนะนำในเรื่องของระบบการร้องทุกข์นะเจ้าในรูปแบบใหม่ก็คือเบลมีนะเจ้าแล้วก็การใช้งาน ไลน์ โอ เอ รวมถึงการให้บริการจุด e-node นะเจ้า กองคลังนะเจ้าก็จะให้บริการในส่วนของภาษีป้ายนะเจ้าค่าธรรมเนียมขยะนะเจ้าแล้วก็เรื่องของภา ภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง ส่วนกองช่างนะเจ้าก็จะให้บริการในเกี่ยวกับการยื่นแบบก่อสร้างดัดแปลงอาคารต่างๆกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมนะเจ้าก็จะให้บริการในส่วนของการรับลงทะเบียนวัคซีนโรคพิษสุนัขบ้าให้กับหมาให้กับแมวนะเจ้า กองสวัสดิการสังคมนะเจ้าการรับสมัครนักเรียนโรงเรียนปัจฉิมาลัยโรงเรียนมัชฌิมาลัยนะเจ้ารวมถึงเบี้ยต่างๆของตึงผู้สูงอายุเบี้ยเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดนะเจ้า และก็ทางกองการศึกษาก็จะประชาสัมพันธ์ในส่วนของกิจกรรมนะเจ้าหน่วยงานในกองการศึกษาก็คือ ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กนะเจ้าและก็โรงเรียนเทศบาลหนึ่งบ้านกลางนะเจ้า ในส่วนของ การให้บริการกับพี่น้องประชาชนผ่านระบบนะเจ้าเฮาก็มีรูปแบบใหม่นะเจ้าก็คือ ไลน์ นะเจ้า ไลน์ โอ เอ ที่ขึ้นอยู่หน้าจอเนี่ยนะเจ้าที่ขึ้นอยู่หน้าจอเนี่ยเนาะก็ ในส่วนของการสมัครเป็นเปื้อนนะเจ้าก็ท่านก็ไปที่แอปพลิเคชัน ไลน์ แล้วก็ไปสแกน คิว อาร์ Code ณตรงนี้ได้เลยนะเจ้าก็สามารถเป็นเปื้อนกับทางเทศบาลได้เพราะว่าใน ไลน์ ที่เฮาให้บริการนี้นะเจ้าก็จะมีในส่วนของการชำระค่าธรรมเนียมขยะนะเจ้าในเรื่องของการร้องทุกข์ผ่านระบบเบลมีนะเจ้าแล้วก็แหมหลายๆส่วนท่านก็สามารถไปสมัครเป็นเปื้อนนะเจ้ากับทางเทศบาลตำบลบ้านกลางได้นะเจ้า มาถึงในส่วนของข่าวสารต่อไปนะเจ้าในเรื่องของ รายงานคุณภาพอากาศนะเจ้า คุณภาพอากาศที่เกิดขึ้นในช่วงนี้นะเจ้าก็จะมีเรื่องของฝุ่นละอองนะเจ้าฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ซึ่งถือว่าเป็นปัญหา ค่อนข้างที่จะ สร้าง ความรำคาญให้กับเฮาตยนะเจ้าในฐานะที่เฮาสูดอากาศเข้าไปนะเจ้าสำหรับรายงานคุณภาพอากาศของจังหวัดลำพูนโดยสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดลำพูนเปิ้นก็ได้มีการรายงานผ่านทางเพจ Facebook ของเปิ้นเป็นประจำนะเจ้า วันนี้เอารายงานคุณภาพอากาศของเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมานะเจ้าวันจันทร์ที่สี่มีนาคมนะเจ้าเรื่องของฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ในพื้นที่อำเภอเมืองแล้วก็อำเภอลี้นะเจ้าในส่วนของอำเภอเมืองลำพูนเฮานะเจ้าค่าฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า อยู่ที่ สี่สิบห้า ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรนะเจ้ายังเป็นตัวสีส้มนะเจ้าแล้วก็ที่อำเภอลี้ ค่าฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า อยู่ที่ สี่สิบสองจุดสอง ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรก็ถือว่าตังลี้นะเจ้ามีค่าฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ลดลงนะเจ้าก็อาจจะเป็นเพราะผลสืบเนื่องมาจากลมนะเจ้าลมที่พัด ตั้งแต่วันอาทิตย์นะเจ้าวันอาทิตย์ที่ผ่านมาแล้วก็บวกกับตะวาก็หันว่ามีลมพัดพอสมควรนะเจ้าก็เลยทำให้เรื่องของฝุ่นปลิวไปกับสายลมนะเจ้าแต่ว่าในจุดของฮอตสปอตนะเจ้าหรือว่าจุดความร้อนก็มีอยู่นะเจ้าแต่ว่านี่มีจุดฮอตสปอตในจังหวัดลำพูนเฮาจำนวนสิบจุดด้วยกันนะเจ้าที่อำเภอลี้สองจุดนะเจ้าอำเภอแม่ทาสี่จุดแล้วก็ที่อำเภอเมืองสี่จุดด้วยกันนะเจ้าก็มีจุดฮอตสปอตเกิดขึ้นทั้งหมดสิบจุดต่อวานี่นะเจ้า แล้วก็ในเรื่องของ การดูแลสุขภาพนะเจ้าสืบเนื่องจากปัญหาของฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ทางกระทรวงสาธารณสุขเองนะจ๊ะเปิ้นก็ยกระดับในส่วนของการแพทย์และก็สาธารณสุขในช่วงของสถานการณ์ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ที่มีแนวโน้มเพิ่มสูงขึ้นนะเจ้า โดยแพทย์หญิงอัชรานิธิอภิญญาสกุลอธิบดีกรมอนามัยนะเจ้าเปิ้นก็ได้เปิดเผยถึงสถานการณ์ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ของปีนี้นะเจ้าว่ามีแนวโน้มสูงกว่าปีที่ผ่านมานะเจ้าและก็อาจจะรุนแรงกว่าจากปรากฏการณ์เอลนีโญนะเจ้าซึ่งทำให้ฝนน้อยลงความแห้งแล้งเพิ่มขึ้นนะเจ้าแล้วก็ไฟป่าทำให้มีไฟป่าเพิ่มขึ้น ทางกระทรวงสาธารณสุขเองนะเจ้าก็ได้ยกระดับมาตรการด้านการแพทย์และสาธารณสุขให้เข้มข้นนะเจ้ามีอยู่สี่มาตรการติดกันนะเจ้ามาตรการแรกก็คือการส่งเสริมการลดมลพิษสื่อสารความรอบรู้โดยเฉพาะกลุ่มเสี่ยงตึงละอ่อนผู้สูงอายุผู้ที่ทำงานกลางแจ้งและก็ผู้ที่มีโรคประจำตัว มาตรการที่สองก็คือการลดและป้องกันผลกระทบต่อสุขภาพ มาตรการที่สามการจัดบริการด้านการแพทย์และสาธารณสุข มาตรการที่สี่การเพิ่มประสิทธิภาพการบริหารจัดการในระบบบัญชาการเหตุการณ์และก็ส่งเสริมขับเคลื่อนการบังคับใช้กฎหมาย โดยได้เปิดศูนย์เฝ้าระวังเพื่อสื่อสารแจ้งเตือนสถานการณ์ประสานและบูรณาการกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อดูแลพี่น้องประชาชน นอกจากนี้เองทางกระทรวงสาธารณสุขนะเจ้าก็ยังได้เปิดศูนย์บริการฉุกเฉินด้านการแพทย์และสาธารณสุขรองรับสถานการณ์ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ใน สามสิบสาม จังหวัดนะเจ้า และยังจัดคลินิกมลพิษคลินิกมลพิษออนไลน์นะเจ้าแล้วก็ห้องปลอดฝุ่นพร้อมระบบเชิงรุกดูแลประชาชนในพื้นที่ก็เน้นย้ำกับประชาชนให้ได้ตรวจเช็คค่าฝุ่นสวมหน้ากากอนามัยก่อนออกจากบ้านและก็กลุ่มเสี่ยงนะเจ้าถ้าหากว่าต้องการใช้บริการห้องปลอดฝุ่นก็ให้ติดต่อสอบถามโรงพยาบาลใกล้บ้านในส่วนของ บ้านเฮาก็คงอาจจะต้องประสานกับทางรพสตก็ได้นะเจ้าหรือว่ากองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมนะเจ้าถ้าหากว่ามีความประสงค์จะใช้บริการห้องปลอดฝุ่นตอนนี้ทางเทศบาลเฮาก็ได้จัดเตรียมไว้เผื่อว่าวันใดที่มีสภาพอากาศที่มีฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ค่อนข้างจะรุนแรงเนี่ยนะเจ้าท่านก็สามารถมารับบริการได้นะเจ้า และในข่าวสุดท้ายของวันนี้นะเจ้าก็เป็นข่าวงานมหกรรมเฟอร์นิเจอร์บ้านม้าแฟร์นะเจ้าที่จะจัดขึ้นระหว่างวันที่หกถึงเก้ามีนาคมนี้ที่กาดสมานชัยหมู่ที่หกตำบลศรีบัวบานนะเจ้าโดย ตำบลศรีบัวบานนะเจ้าเทศบาลตำบลศรีบัวบานร่วมกับองค์การบริหารส่วนจังหวัดลำพูนชมรมผู้ประกอบการเฟอร์นิเจอร์บ้านม้าจังหวัดลำพูนก็จะได้มีการจัดงาน มหกรรมเฟอร์นิเจอร์บ้านม้าจังหวัดลำพูนครั้งที่สิบห้า ที่กาดสมานชัยนะเจ้าก็เป็นการส่งเสริมอาชีพดั้งเดิมของคนตำบลศรีบัวบานเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจการค้าเฟอร์นิเจอร์นะเจ้าโดยงานเปิ้นจะจัดขึ้นระหว่างวันที่หกถึงเก้ามีนาคมนะเจ้า ทั้งนี้การจัดงานดังกล่าวได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดลำพูนเทศบาลตำบลศรีบัวบานและเกาะชมรมเฟอร์นิเจอร์บ้านม้าจังหวัดลำพูน เกาะในวันพุธนะเจ้าจะมีพิธีเปิดอย่างเป็นทางการนะเจ้าเวลาหนึ่งทุ่มเป็นต้นไป ภายในงานเองก็จะมีการประกวดนะเจ้าการผลิตของที่ระลึกที่ทำจากเศษวัสดุเหลือใช้จากการผลิตเฟอร์นิเจอร์ การประกวดบูธแสดงสินค้าผลิตภัณฑ์เฟอร์นิเจอร์ ช่วงค่ำก็จะมีการประกวดนะเจ้าว่าจะเป็นการประกวดดาวค้างฟ้าการประกวดหนูน้อยเฟอร์นิเจอร์นะเจ้าการประกวดสาวสองดวงดีเทพีเฟอร์นิเจอร์บ้านม้าแฟร์แล้วก็การแสดงจากศิลปินชื่อดังนะเจ้า ซึ่งทางประธานชมรมเฟอร์นิเจอร์บ้านม้าจังหวัดลำพูนก็ได้บอกว่า ปีนี้ทางผู้ประกอบการชมรมได้จัดโปรโมชั่นเฟอร์นิเจอร์ราคาพิเศษนะเจ้าที่ซื้อเฉพาะในงานตะอันเอนะเจ้าก็จะมีเครื่องใช้ในบ้านเครื่องใช้สำนักงานชุดเครื่องนอนนะเจ้าช่าง บิวอินนะเจ้าแล้วก็สินค้าอื่นๆกว่าพันชนิดนะเจ้าแล้วก็ยังมีการออกสลากมหกรรมเฟอร์นิเจอร์แฟร์ลุ้นรางวัลรถจักรยานไฟฟ้าที่นอนตู้จานอลูมิเนียมแล้วก็เฟอร์นิเจอร์ต่างๆแห่งกว่าห้าร้อยรายการนะเจ้าทั้งนี้ก็ขอเชิญชวน ประชาชนและก็นักท่องเที่ยวนะเจ้ามาเลือกซื้อสินค้าเฟอร์นิเจอร์คุณภาพดีนะเจ้าราคามาตรฐานซึ่งก็มีราคาถูกกว่าท้องตลาดได้ที่งานมหกรรม เฟอร์นิเจอร์บ้านม้านะเจ้าจัดขึ้นระหว่างวันที่หกถึงเก้ามีนาคมนี้ที่กาดสมานชัย หมู่ที่หกตำบลศรีบัวบานนะเจ้า เจ้าวันนี้เวลาของการส่งกระจายเสียงและการออกอากาศรายการข่าว BK News และเสียงตามสายจากทางเทศบาลตำบลบ้านกลางหมดเวลาลงแล้วนะเจ้า วันนี้ข้าเจ้าพิมพกาต้นแก้วมารับหน้าที่ผู้ประกาศขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังและรับชมมาปะกันได้ใหม่ในวันพุธนะเจ้าวันนี้ลาไปละเจ้าสวัสดีเจ้า